ช่วงโฆษณา ร้านขายเกม Steam ในราคาถูกๆ ไม่ว่าจะเป็น Origin Uplay หรือแม้แต่ Steam เอาพูดซ้ำไปแล้วนี่ ไปได้เลยกับร้าน จี แอล แปด Key หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่คุณเธอนะครับ ไปเถิด
ก็เข้ามาสู่แมตช์ที่สองครับ ใครจะได้แชมป์หนอนน้อยของโลก
แชมป์ว่าว
ไอ้เหี้ย
แมตช์นี้จะฆ่าให้หมดทุกคน
ไอ้เหี้ยไม้แม่งอยู่ปิ่มน้ำเลยนะ
<laughs> ทำไมอยู่ริมน้ำหมดเลย เฮ้ยไอตัวที่มาอยู่กลางแมปมาดูดิ ข้างล่างอ่ะ
อะไร
miyabi
อ่ารอบนี้กูเริ่มก่อนครับ กูสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ
เจ็ดเคตัวไหนเนี่ย ตัวไหนเนี่ย
อย่าทำลิโกะไปทำ เอฟ จี นู่น
เดี๋ยววะ
อ๋อ ตัวนี้ริโกะทาชิบานะ
อืมไม่เอา
ไปตีเฮี้ยนุ่นโชควยไหม
ตัวสีแดงนี่ของใครวะ
ตัวตัวพุทธสีแดงโชกกล้วยไหม เฮ้ย ไม่ใช่เฉากล้วยไหม
ชึบ
เฮ้ยอย่ารังแกฉันเลย
จัดการไอ้พุทธก่อนเลย มันอยากจะชนะ
ไม
รัง่แกรังแกพูดก่อน โชว์ควยใหม่ โอ้ยเฮียแม่งหวดไม่ขึ้นว่ะ ไอ้ห่า
โหน โหนไม่ขึ้นนะ
หวดไม่ขึ้นอ่ะ งั้นพี่ให้ของฝากไว้ เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ อย่าฮาเลลูยาเลยนะ
อ่า
มา
เอา
เอาเอาเอา
เอา เอายังไงเย็ดเคนี่มันสเต็ปเซียนนี่หว่า
ว้าว มินิกมินิก ไอ้เหี้ย
โอ๊ย ควายหมาย
เมื่อกี้ลืมซูมออก แม่งติดติดหินข้างบน
Boring
จะเรียกจะจะเรียกจะเรียกว่าไงดี
ไม่ไอเราจะมาแอบอยู่ข้างล่างไง
ไอช็อตเมื่อกี้จะเรียกว่าไงดี
ไอเฮียไม่เสือกบินไปชนหินข้างบน แต่มันคุมไม่อยู่
นี่เขาเรียกระเบิดพีชีพมันเนี่ย หรือว่าระเบิดโง่
เมื่อกี้จะเรียกว่าไง จะหวดผมใช่ไหม ขอบ้างเถอะ
นั่นแหละ จบไป
ไอเฮีย
โอ้เมื่อกี้ชนะใช่ไหม
ไอเฮีย
เราเราต้องเราต้องเอาคืนเนี่ยฮะ
Boring
ไม่ไหวแล้ว
ตายเร็ว
จังหวะนี้ต้องเอาคืนต้องเอาคืน
นี่โอ้โหมาอยู่
ตัวไหน
อยู่ตรงเฮียอะไรตรงนี้เนี่ยครับ
เออบอกแล้ว miyabi
บีบี
มี miyabi อยากอยากแช่น้ำเจ็ตก็
แล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ฮะ
jetpack ขึ้นมาดิก็ jetpack
มึงทำเฮียอะไรได้อะตอนนี้ ทำไม่ได้อะ
jet teleport ได้ teleport ได้ teleport แบบเลือกที่เลย
jetpack ใช้ไงวะ
ไม่ teleport ก็ต้องรอ turn หน้าอยู่ดี
ใช่
jetpack หมด
เออ
นั่นไง
เออลืมไปฟุตปรับน้ำมันน้อยนี่ว่ะ
เกิดไม่เคย
น้ำมัน
เออ พี่งงอยู่เมื่อกี้มีน้ำมันแค่ห้าสิบเนี่ย
ดีๆเลยเกิดเฮียอะไรก็ไม่รู้
ไม่ให้มันสมดุลไงไม่งั้นมันก็โกงไป
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ยลิโกะน้องลิโกะ
อย่ามายุ่งกับลิโกะกู
น้องลิโกะน้องลิโกะ
กูจะยุ่งครับ
ลิโกะ ทาชิบานะ
น้องลิโกะแม่งหมวยลุงลังชิบหาย
หมอยเต็มปาก
เออ
หมอยแม่งสีขาวด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะทำเฮี้ยดิทำเฮี้ยดิ
หมอยงอกไง
กูทำเฮี้ยกับลิโกะดิ
หมอยแม่ง หมอยมาขึ้นงอกได้ด้วยไอ้เหี้ย
เร็ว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 
เดี๋ยวสิ แม่ง
boring
กูยิงแม่งแล้วกันเนี่ย
boring
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงโดนตัวเองนะพูดอะ
กูยิงแม่งเผาแม่งไงเผาหมอยแม่งเนี่ยเผาหมอยสัตว์อ้ายไอ้หากดไม่ลงกดไม่ลง เอ้า
เอาควาย
เผาตัวเอง
โคตรควาย
รู้สึกว่าตานี้พี่ดอมพี่ดอมจะหมดบุญแล้ว รู้สึกว่าจะหมดบุญแล้ว
สัตว์ เมื่อกี้เผาหมวยไม่เรียบ โอ้ยเราชนะมาสองเกมติดแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรด้วยโอ้มีมีปลอบใจตัวเองด้วย
แพ้ไงแพ้อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยเฮียสองตัวกู
โอ้โหนั่นมันการสอยสอง
ขอสอง น้องพับขอสอง
ไม่ใช่กรูแล้วนะไม่ใช่กรูแล้วนะ
บ๊ายบาย
ป่า
โอ้โหโอ้โหคุณพระ
โอ้ย โอ้ยไอ้พุทธมึง มึงรุนแรงกับกูมาก
อ้าวแพตตี้
ป้า นอนแล้วนะ
กูเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
นอนยัง
โอ้โหยัง
บอกป้าเว้ย
โอ้โห
เหรอแหมฉันไม่สำคัญ
ปาไม่อยู่ปาไม่อยู่
โอ้โหไอ้เฮียเหลือตัวสุดท้ายแล้วกู แล้วไอ้เฮียไหม
อะไร
กูต้องจัดการไอ้เฮียไหมให้ไวที่สุด
ไม่มีทางครับ
เมื่อเมื่อกี้ทำอะไรกับคุณไว้
ทำอะไรผมได้ คุณทำอะไรผมได้
เอาคืนเอาคืน
User disconnected from your channel.
กูต้องเอาคืนจังหวะนี้ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไม้วางกล้วยวางกล้วย
ผมวางกล้วยกูตายทู่เลยเนี่ย
ก็ ก็เนี่ยแหละสิ่งที่จะทำ
เออกู
โอ้กล้วยอัดรูด้วย เชี่ยแล้ว
แล้วมึงมึงรีบถอยเลยเว้ยเพราะกล้วยมันระเบิดขึ้นข้างบน
กล้วยในซอก กล้วยในซอกหลืบ ไม่
โอ้ยก็ยังโดนอ้ยู่
โอ ยโอ้ยบินเอาเฮีย
เอาเอาแล้วไงมันตายไหมเนี่ยถ้าไม่ตายนี่ก็ miyabi ก็โอเคโคตรแรง
โอ้โหขอบคุณ ระเบิดกูอีก
กล้วยอะโคตรแรง
กล้วยแม่งโคตรแรง
โอ้โห มาครับพี่น้อง
กล้วยแม่งแรงจริง
ไอ้สัตว์ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของกู
โอ้ยตอนนี้
สักหน่อยไหมล่ะ
ตอนนี้ Guardian มาตอนนี้ Guardian มาแรงครับ
ตัวสุดท้ายของกู
บอกแล้วอย่า
ทำเพี้ยอะไรได้
อย่าทำน้องลิโกะการที่มึงเผาน้องลิโกะเนี่ยทำให้มึงถูกลงโทษอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> จะไปเผาหมอยที่โกะได้ โดนระเบิดสองลูกเฮีย
ตู้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
คุณพระ
ยิงอีกลูกนึง
ตายไหม
ยิงให้โดนหัวดิ
เอาดิวะ
ยิงให้โดนหัวก็ตาย เอ็ดเคไม่ตายด้วย
มันไม่ตาย มันไม่ตายช็อตกันมันแรงสุดแค่ยี่สิบห้า
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อน
ลิโกะหอยเหนียว
ไม่แต่ไอ้ระเบิดนั่นสึกเป็นระเบิดด้านเนี่ยถ้ามันระเบิดถ้ามันระเบิดทั้งสองอันอ่ะมันมันตายไปแล้ว
ลิ นี่มันลิโกะฉายาหอยเหนียวเนี่ย ถึกดีถึกเหลือเกินเอาไงดีวะเนี่ย
ไปตีเฮียด้อมนู่น
ไม่
It's why we can't have a nice
เราเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วเดี๋ยว
<laughs>
มีปลาตายด้วยวะ
เดี๋ยว
เออปลาตายถ้าถ้าถ้าตีไปไอ้ตัวใกล้ๆจะจะมีพิษออกมาถ้าตัวใกล้ๆก็จะโดน
เอาไงดีวะ
ปลาปักแป้วไง
ไงดีวะ
ทำอะไรพุทธ
ถ้าถ้าเราไม่ตายเขาก็ตาย เอาตัวนี้ดีกว่าไม่เสี่ยง
เร็วดิวะช้า
เฮ้ยมันต้องใจเย็นๆต้องการใหญ่ใจต้องนิ่ง
อื้อหือเต็มหัว อืมอืม
เราต้องฆ่าแบบเลือดเย็น <laughs> นี่นี่พุทธฆ่าตัวอะไรไปเนี่ยฮะ
คาเดะ
คาเดะคาเดะ
โอ้ เขาเขาแขวนเต้านะมึงยังไปฆ่าเขาอีก
แขวนเต้าเลย
อืม
พี่เต้าเป็นมะเร็งปะวะ
เก้าเขาใหญ่แค่ไหน
ไม่
แต่มันนั่นมันเป้าไม่ใช่เต้า
เอาเหรอ
เออ
อ่าเฮ้ยทำไมนานจังใครโหลดช้าวะ
นี่เลย Guardian เลย
กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ย
ตัวนี้เหรอ บินขึ้นไม่ได้ด้วย jetpack น้ำมันน้อย
แม่งทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
<laughs> บอกให้ teleport ขึ้นไป ขึ้นไปหลบในซอกซอกลืม
อืม
Do something ทำอะไรสักอย่างเซ่
มีอะไรเล่นบ้างเนี่ยเนี่ย รอมีโอเรดี้ด้วย
ว้าว
airstrike ว่ากันไป
ไอ้สไตล์อันไหนวะ
มีเยอะแยะ ทางซ้ายอะพี่ที่มันเป็นลูกจรวด
แอะ แถบแถบที่สามนับจากบนมั้งแถบที่สามแถบที่สี่นับจากบนฝั่งซ้ายอ่ะ
มันดูมันดูของตัวเองไม่ได้ซะด้วย
ยังใช้ไม่ได้วะ
อ๋อยังไม่ถึง turn
มันต้องรอ turn ครบก่อน
โฮมมิ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เฮียเลย กูยิงเล่นแม่ง
ยิงเล่น
เดี๋ยวไอสัตว์ยิงโดนตัวเองมึง
<laughs> เจเด้ ตั้ม
อืม จ่อไปก่อนจ่อไปก่อนมันทำอะไรไม่ได้
ต่อไปตากูกูต้องจัดการ อีอีนี่ให้ได้
<laughs>
ไม่งั้นกูตาย
อะไร
ดูนะครับ The Last Survival The Last Worm ของผมจะเอาตัวรอดให้นานแค่ไหน
อสุจิมึงเหลือตัวเดียวแล้วมึงไม่สู้ไม่ได้หรอก
ปืนน้ำมัน
โหลดช้ามาก
ปืนน้ำมันยิงยังไงวะ
จม
เดี๋ยว
หืม
น้ำตาย
ปืนฉีดน้ำเหรอ มันก็จะฉีดน้ำเรื่อยๆก็ฉีดให้ตกได้อะ
ใช่จะ จะยิงให้ลื่นไงจะให้ลื่นตกไปข้างล่าง วางแผนอยู่วางแผนอยู่
เราต้องยิงน้องลิโกะ ให้ตาย ให้ตายเถอะอีลิโกะ
โยนระเบิดให้มันเด้งไปง่ายกว่าไหมเนี่ย เก็บของเก็บของด้วย เก็บของด้วย
เก็บอยู่แล้วพี่งก homing missile โอเค
ได้อะไร โอ้โหได้โฮมมิ่งด้วย
เป็นตัวเลือกที่ดี สำหรับกู มาอุซี่ ไป
ไม่โคตรเถื่อนเลยยิงแต่ละ AV
แม่งยิงเป็นชุดเลยนะเว้ย
อูซีอูซี
เอาละครับตอนนี้ Guardian เหลือสามตัวครับ Pluto เหลือสอง Freedom เหลือหนึ่ง ใครจะเป็นผู้ชนะ
จัดมา อมตะตัวนั้นน่ะตัวลิโกะ
จริงเหรอโอ้โหอมตะเลย
แบ่ง
รอรอดูรอดู มันโหลดช้าน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเลยมั้ง โอ้โหตัวนี้
มันต้องเป็นที่เน็ตใครสักคนนี่แหละครับ
แชมป์วาว
ทำไม มันโหลดนานจุง อ่า เป็ดแพ็กไปกัน อุ้ยตกตาย
บอส
ให้ตายเถอะโรบิน ใช้ turn ฟรีแล้วข้าพเจ้า
เอา
เนี่ย
ทำไมภาพพี่แม่งมาช้าวะ
ผมมันโหลดช้ามันโหลดช้า นี่แหละ
แปลว่ากูเจอคนแหลกแล้วไอ้เฮียไม้นี่เอง
ไม่กูไม่แหลกหรอก เทพ
เน็ตหมายถึงเน็ตช้าตอนโหลดเวลาจบ turn อ่ะมันต้องรอโหลด
กูเทพ
ไปเลยน้องอ้อย
น้องอ้อยน้องอ้อยจะทำอะไรน้องอ้อย
นมตบหน้าเอานมตบหน้ามัน
อะไรน้องอ้อยจะทำอะไรเจ็บเป็นเยอะนะ
หมอยบินหมอยบิน
หมอยบิน
หมอยบิน
<laughs> เอาบินเลย
เอาล่วงหมอยล่วงหมอยล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นใช่ไหมยัดกล้วยไปให้
ไม่ใช้ไงวะ
มึง โอ้โหไอ้เหี้ยกูได้ homing มากูก็ตำแหน่งกูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
บอกแล้ว teleport ไปไม่มีใครยุ่งกับพี่หรอก
อืมกู ไหนๆอันนี้ก็ใช้ได้ไม่จำกัดกูก็
เก็บของก่อนเก็บของ
ดึง ดึงดึง ดึงดึง ปึ๊บ
ได้อะไรอ่ะ
ปึ๊บ
อย่าอย่า
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่เจาะรูผมโยนกล้วยโดนพี่ด้วยนะ เออ
ไหนว่า concrete donkey นี่คือเหี้ยอะไรวะ
ลองยิงเดี๋ยว
กู ยู เอฟ โอทำเหี้ยได้วะ
ไม่รู้ใครจะรู้วะล่ะ
อันอันนี้อันนี้ของใหม่อะไม่รู้ครับเราลอง
มันมันมันต้องกดอะไรอ่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องหาหาสิ่งที่ได้ดิ
เราลองดู อ้อเหรอ อืม
ตืดตืดตืด
กูกูลองเอาน้ำยัดหน้าแม่งให้หมดเลยดูดิมันจะร่วงไหม
<laughs> แล้วโดนฉันด้วยนะเนี่ยโดนไหมไม่โดนเว้ยน้ำน้ำ
miyabi ไอสัตว์ไม่ตกน้ำอีกเอ้ยยูเอดะตกไหมตกไหม
อะไรวะ ภาพกูยังไม่ไปเลยมึงไปหมดแล้ว
นี่ไงเจอคนแหลกแล้วเจอแล้ว เจอตัวแหลกแล้ว
ภาพยังไม่มาเลย
ก็บอกไอ้ไม้อะไร เน็ต
ไม่ได้แหลกหรอกพูดว่ามันช้ากว่า ช้ากว่าเฉยๆอะมันส่งภาพช้ากว่า
Winter's coming,
อืมอืม
เออส่งภาพ ช้า
Some worms prefer to watch the world burn.
miyabi เทพ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
Cold.
ตกตกน้ำไม่ไหล ตกไฟหมอยก็ไม่ไหม้ อืมเทพจริง
ไปทำไมตรงนั้นวะ
ยัด กล้วย
It's why we can't have a nice things.
เราจะยัดกล้วยให้
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ เทิร์นสักที
Plus one, internet.
รู้จักไหมเจอเจ็ดเจ็ดเป็นเยอะเจ็ดเจ็ดเป็นเยอะเจ็ดเป็นเยอะ เดี๋ยว นี่เลยบานาน่าบอมจะจะตาย
เร็วเร็วเร็ว
เอากล้วยไปกิน กล้วยกล้วยระเบิดคาน้ำ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ยโดนกูด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ย เอ้ยระเบิดข้างๆไม่ระเบิดเหรอ
สาม สอง
ไอ้ระเบิดนี่มันด้านอยู่แล้วไม่งั้นไอ้ไม้ตายไปตั้งแต่นานแล้ว
โอ้โหเฮียดอมโดนด้วย
ไอ้ตัวนั้นไอ้ไม้
เอาแล้วขุดเปิดทางให้แล้วพี่ด้อมขุดไปยิงค่ะ
อืมเลือดกูไม่ไม่เหลือจะออกไปต่อกรกับพวกมึง
<laughs>
แม่ง bye bye แล้ววะ
Yes sir เนี่ยบอกแล้วบินบินขึ้นช่องรูเล็กๆนั่นน่ะ
Whoa! I'm out of here!
จะถึงเหรอเอ๊ะถึงด้วย เอาเอา
เอ้า
เอ้า
เอา
กดยังไงวะ
เราเจอคนเจออีกคนนึงแล้ว
เอ้าก็กดเฟซบาร์ไง
กดเฟซบุ๊กปล่อยไง
มึงเหมือนทินสองอ่ะ
ตัวนี้เอา
อีอีผู้หญิงนักธนูอ่ะ
ไม่ได้เล่นนักหนูเล่นแต่ตัวนักนักเวท
เฮียปืนฉีดน้ำอีก กูไปไหนดีวะ
ขุดเลยขุดเลย โอ้บินบินไม่ถึงหรอก เย็ดเคถึงด้วยไม่ยัดกล้วยแน่เลย
Whoa!
แล้วก็ไปจมน้ำตรงนั้น
โอ้โหยัดกล้วยแล้วหนีด้วย อืมถ้าทางไม่รอด ถ้าทางจะไม่รอดเจ็ดเป็นเยอะบ๊ายบาย
นี่มันกล้วยน้ำนี่หว่า
กล้วยระเบิดคานะ
โอ้โหเหยียดเป็ด
มันโดนมันโดนไม่เต็มเท่าไหร่วะอาจจะรอดวะ
ไม่รู้คุณว่าไม่รอดหรอมั้ง
โอ้ยรอดฮะไม่รอดบ้ายล่ะ
เฮ้ยรอดว่ะ
ไม่มันมันโดนมันโดนสะเก็ดกล้วยไปนิดเดียวเองไงนั่นไงเห็นไหมไม่ตาย
รอดรอด
It's why we can't have the nice things.
โอ้ยทางเปิดอย่างนี้
มันโดนกล้วยไปสองทีเองมั้ง
โอ้ยทางเปิดอย่างนี้รู้สึกว่า
Set sail for epic fail.
โล่งใจแล้ว เอาอะไรไปกินดี นี่เลย Bunker Buster miyabi bye bye ปิ้ว
เต็มหัว
Oh,
อึ้ง ไหล
โอ
ไหล
เอ้า
้
wow.
miyabi bye bye
ยังอยู่อ่ะ
จะมีปัญหาแล้ว เหลือแต่ยูเอดะแล้วนะ
Boring.
ไอ้พุทธเหลือสองตัว
มาแล้ว
Yes,
Guardiantv เหลือ last last standing แล้ว ตอนนี้ผมกำลังได้เปรียบครับ
ลัดหมอยสแตนดิ้ง
แต่รู้สึกว่าตัวตัวนี้กำลังจะตาย มีลางสังหรณ์ไว้อย่างนั้น ดึงอีกดึงอีก
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไอ้เหี้ยเอาโดดไปทำไม
เย็ดเค
ยังไม่ตายยังไม่ตก
เย็ดเค
Uh, tissue.
สเต็ปเทพ นี่มันสเต็ปเทพ
ไม่เห็นมาละ
ไม่ชิบหายเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะจะตกมาโดน damage แล้ว
อืม
นี่ห้อย ห้อยห้อยไปหลัง
เอ้า
เอา
เอา
เย็ดเค นี่มัน นี่มันโกงความตายนี่หว่า
เฮ้ยเหลือแค่อันเดียวนะมึง
โอ้
ไอ้นี่มันโกงความตายนี่หว่า โอ้นี่มัน Guardian โกงความตาย
มึงกะให้แรงเหวี่ยงมันไปอีกสักทางหนึ่งค่อยกด spacebar เถอะมันจะได้เหวี่ยงไปทางนั้น
โอ้โห โยนกล้วยกับตัวเลือดยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ
อือหือ
เออ
เอาคืนดินะ แล้วไม่มีเสียงน้อยน้อยน้อย
กูว่าเดี๋ยวมันก็โดนเอง
ว้าย
นั่นไงโดนเองด้วยนะ
I can no swim.
ตกแล้ว เอ้ย
Whoa!
อันนี้ไม่โคตรเร็วอ่ะ
ตาย ตายไม่หมด
อันนี้ไม่โคตรเร็วอ่ะ
Still a better love story than bang!
เฮ้ยไม่ตายว่ะ พี่ไม้ไม่ตายว่ะ
พีชีพไปเลย
พี่ไม้รอด พี่ไม้รอด
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูว่าแล้วมึงโดนกลับไปโดนแม่งเองเนี่ย
เราเรามานั่ง
บอกแล้วไงฆ่า คนเลือดยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยแหละโหด
<laughs>
อีโหดเปิดหีบไอ้สัตว์
แชมป์ว่าวแชมป์ว่าวผม
ปุ๊บ
แชมป์ว่าวผมแอบอยู่ในซอกหลืบนี่
อืม
ตอนนี้เหลือเอฟ
ไอ้สัตว์แม่งไปไม่ได้
จี เหลือแชมป์ว่าวของผมฮะ แล้วก็ยูเอดะของพี่พี่ Guardian นะ แล้วก็ เอฟ จี ศูนย์อะไรไม่รู้ อุ้ย โฮม โฮมมิ่งไม่โดนมั้ง ถ้าไม่ยิงตัวล่าง
เดี๋ยวนะ
ยิงตัวผมอาจจะยาก
ตัวตัวล่างแม่งก็ติดหิน
ติดติด ใช้ Bunker Buster ก็ตายแล้ว
ตัวไอ้พุทธยังมีโอกาสโดนเว้ย
โอ้ยยังมีเสียงมีเสียง
นิดนึง มีโอกาสอยู่แต่น้อยอยู่
เย็ดเค
แวบ
ไม่โดนเว้ย
เออหือ ไม่ถึง คือ แรงแรงยิงมันไม่พอถ้าแรงยิงทำให้อ้อมไปอีกด้านหนึ่งได้เลยจะโดนอยู่
เรามาทำ
มันอยู่ไกลไป
ทำปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์กับแชมป์ว่าวกันดีกว่า
Yeah!
เราจะปากล้วยข้ามทวีป <laughs> เราจะทำสิ่งที่ ไม่น่าจะทำได้ให้เป็นไปได้ มาลองดูกันดีกว่าให้ถึงว่ะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ย
โอ้โหคุณพระโอ้โหคุณเจ้า
โอ้ ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพุทธ เต็มหน้ากูเลย
โอ้โห
เออโอ้ยแพ้เอองอน
เต็มบ้องอ่ะ
ปาฏิหาริย์มีจริง
เลิกเล่น จบจบ จบตัดคิด
ปาฏิหาริย์มีจริงว่ะ
งอน
วันนี้เราจะเป็นเป็นแชมป์โดยให้แชมป์ว่าวพาเราเป็นแชมป์
ไอ้ไม้แอร์สไตล์
อะไร อะไร กระตุกอยู่เนี่ย
กระตกนี่ไงนี่ไงบอกแล้วคนคนแหลกอยู่นี่
คนแรกคือมึงนั่นแหละ ผู้ร้ายเราเจอผู้ร้ายแล้ว
เราเจอคนร้ายแล้ว
โอเค
เอ เค แอร์สไตล์ ไหนเอาจริงดิ
เอานิดนึงนิดนึง
มา
มึงก็โดน
อือหือเนี่ยโอ้ยมีพิษออกมาด้วยแต่ไม่โดนครับ
ดีไม่โดนพิษ
แต่ไม่โดนแต่ไม่โดน
โดนพิษนี่มีร้องจาก
อุ้ย
อือ damage damage นี่มัน อะไรกัน นี่มัน damage อะไรกัน
Can't have the nice things.
ไม่เราไม่ยอม air strike บ้าง
Plus one internet.
อินเทอร์เน็ต
มันมีมีมียายด้วยนะแต่ใช้ไม่เป็น
ลองใช้เด็กใหญ่
ไม่เอา เราไม่เสี่ยง ต้องโดนต้องโดน โดนวะ เอาเจ๊เค
ไม่โดน
ว้าย
อะไรวะกูแพ้ตลอดเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่แพ้หรอกจริง
Cold.
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อกูแพ้ไม่
จะไปแพ้ได้ไงล่ะพุทธ
ดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ดูดิ
ไม่โดน
ไม่ ไม่ ฟูโต กูจะเป็นแชมป์เลยกูแพ้ทุกที ตลอดเลย เจ็ดเคบังเกอร์บัตเตอร์ด้วย
เอ้า
เอาเอาเฮ้ย
เอ้า
ทำไมระเบิดวะ
ไปโดนไปโดนของข้างบนเนี่ย
Strangers to love.
โอ้มีของด้วยเหรอไม่เห็น
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าจะมีพลังงาน บางอย่าง ก็เป็นได้
Challenge accepted.
มา
มา
มา challenge กัน
มาเอ้าเฮ้ย
เอาไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไฟไหม้
ไอ้เหี้ย ทำไม
Yes, sir.
อะไรวะ มันก็มีน้ำดับไฟแล้วทำไมไฟมันยังอยู่อีกอะ
Ready.
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาไปอีกดอกปะล่ะ
โอ้จอร์จแชมเบล ไม่แชมเบล
ทีเนี้ยมันไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราแล้วพุทธ
ไม่แชมเบล อย่าทำอย่างคนอื่น
Coming.
Damage รู้สึกจะสามสิบพอดีด้วยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่อย่าโดนเอ้ย
ว้า
หัว
I don't want to live on this planet anymore.
ได้ไงสามสิบพอดีเลย
Guardian โอ้กูไม่เคยได้แชมป์เลย
จบไปพุทธบอกแล้วยุ aida สุดยอดทั้งลีลาแล้วก็ความแข็งแกร่ง
โอ้ดูดูแม่งแม่ง
ไอ้สัตว์
เทพ
โอเคจบครับ
แม่งทำท่าล็อกด้วย แม่งทำท่าล็อกด้วย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย